จับไม่ได้
แมงกะพรุนหรือเปล่า
ไม่ได้
มันคืออะไร มันคืออะไร แมงกะพรุนลูก มันคือแมงกะพรุน
เอาไปปล่อยไหม
เฮ้ย เอาไปปล่อยป่ะ หาวิธีมันไปปล่อย เฮ้ยมีการเจอแมงกะพรุนด้วย เฮ้ย หาไปตามหาก่อน
ไม่ใช่
มันคือ ไม่ใช่แมงกะพรุน
กระเทย นึกว่าแมงกะพรุน
ไม่ใช่แมงกะพรุนปลอม